ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในตอนนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองนะครับ ก็ อี พี นี้เราก็จะมาเขียนตัวเมนูโปรกันต่อนะ ซึ่ง ในตอนที่แล้วเนี่ยผมได้เขียน ให้มันแสดงค่าเลือดนะครับ แล้วก็ทำฟังก์ชัน God Mode นะครับ หรือว่าอมตะไปนั่นเองนะ ในตอนนี้เดี๋ยวผมจะลอง เอ่อเอาค่าแกน x แกน y แกน z เนี่ยของตัวละคร มาไว้ในตัวโปรแกรมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ซึ่งผมก็จะเอาตัว x y z นะมาแสดงนะครับ ก็พิมพ์ไปนะ label c ทำไมมัน เหมือนมันบั๊กนะครับ ผม reset ไม่ต้องดีกว่านะ ไปที่ view นะครับ แล้วก็ อยู่ไหนนะ property นะครับ หาก่อน เอ่อ property window โอเค อืม <laughs> ทำไมมันบั๊กเนี่ย งงจัง มันไม่ควรที่จะบั๊กนะ โอเค มาแล้ว ชึบ แกน x นะครับ แล้วก็ แกน y y position แล้วก็ z position นะครับ โอ้ช้าจัง โอเค z position ขยายตัวอักษรนิดนึงนะ ให้สักสิบหกแล้วกันขนาดฟอนต์นะครับ เช็คประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกัน หรือไม่ก็ ไว้แบบนี้ไหม ชึบ ส่วนไอตัว อะไรที่เป็นเกี่ยวกับฟังก์ชันเนี่ย ผมจะเอาไว้ใน เอ่อกลุ่มนะครับ กลุ่มบล็อก อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน ฟังก์ชัน ฟังก์ชัน โอเค เชฟประมาณนี้ แล้วก็ก๊อป label ออกมาอีกนะครับ ว่าเราจะใส่ค่าเป็นศูนย์เนาะ ไว้ก่อนเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ ตำแหน่ง position ของเรานะครับ ของตัวละครเนี่ยมันคือ offset สองแปด นะนะครับ สองแปด สองแปด เอ่อ สามศูนย์ แล้วก็ สองแปด สามศูนย์ แล้วก็ สามสี่ นะครับ อืม offset ของมัน เอ่อ ทีนี้ ผมจะให้มันแสดงตลอดเวลานะครับ เวลาเราเดินไปไหนมาไหนเนาะ เพราะงั้นเราก็ต้องมาเขียนใส่ใน background worker นะครับ เหมือนเดิมเนาะ เอ่อ ผมอาจจะคอมเมนต์ไว้หน่อยว่าตัวนี้จะเป็น position ของตัวละครนะครับ เอ่อ ผมอาจจะต้องตั้งชื่อ label นิดนึงนะ เพราะว่า ชื่อ label อ่ะ มันเป็น label เก้า อะไรเงี้ย มันอาจจะจำไม่ได้ ผมอาจจะ แอล บี แอล แล้วกัน underscore x นะครับ นะ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล บี แอล underscore y นะครับ สุดท้ายก็เป็น แอล บี แอล z นะ แอล บี แอล underscore z โอเค มาเขียนโค้ดกันต่อนะครับ เอ่อ หากเราต้องการเซตค่าให้กับ label เนาะ มันก็ต้องใช้ฟังก์ชันนี้เหมือนกันนะ เขียนแบบนี้ ตัวนี้ก็จะแก้เป็น แอล บี แอล x นะครับ นี่ก็เป็น แอล บี แอล x ทีนี้เราต้องอ่านค่า เอ่อ ออกมาก่อนเนาะ ซึ่ง การที่จะอ่านค่าได้ก็ต้อง read memory นะครับ เดี๋ยวผมก๊อปค่า เอ่อ ก๊อปโค้ดมาแล้วกัน read ตัวนี้นะครับ ก๊อปมาเลย เอามาใส่นะครับ ตัวนี้มันจะ return เป็น int นะครับ ซึ่งเราจะต้อง dot to string นะครับ เพื่อแปลงจาก int ให้เป็น string นะ ส่วน offset ก็จะเป็น สองแปด นะครับ ก็ตามตามจากไอตัว recast เลยนะ ตัวต่อไปก็จะเป็น y นะครับ แล้วก็ z นะครับ y แล้วก็ z โอเค ลองรันดูนะครับ อ่ะ มันก็จะได้เป็น เอ่อ int นะ ซึ่งจริงๆมันต้อง read เป็น float นะครับ ผมแก้นิดนึงนะ จาก read int เป็น read float เพราะว่า offset เนี่ยมันเป็น float นะครับ มีค่าเป็น float โอเค รันใหม่ โอเค ได้เป็น หนึ่งเก้าห้า นะครับ ซึ่งมันก็ตรงแล้วนะ หนึ่งเก้าห้า ตรงนี้ แต่ว่าแกน y แกน z เรายังไม่ได้แก้ offset นะครับ เราต้องมาแก้ offset นิดนึง ก็จะเป็น สามสิบ นะครับ แล้วก็ สามสิบสี่ นะ มันบวกทีละสี่ไบต์นะครับ โอเค เห็นไหมได้ละ ซึ่งถ้ามาดูก็จะตรงกับ ใน recast นะครับ ตรงไหม ไม่ตรง เดี๋ยวนะ ตัวนี้มัน ผมบวกเลขผิดปะวะนะผมเปิดเครื่องคิดเลขคิดแป๊บนึงนะ ก็ไม่น่าจะผิดนะสองแปดบวกสี่ อ๋อได้สองสี่นะครับ ผมคิดผิดจริงด้วย สองสี่นะครับแล้วก็สามศูนย์โอเค ลองทีหนึ่งนะครับ โอเคตรงแล้วนะ หนึ่งเก้าห้า สองหนึ่งห้านะครับแล้วก็ศูนย์เนาะทีนี้ถ้าเกิดเราเดินนะครับเห็นไหม อ่า ประมาณนี้เรากระโดดไอ้แกน Z มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้ โอเค ทีนี้ เมื่อเราได้ไอ้ตัว x y z มาแสดงแล้วเนาะทีนี้ผมอยากจะ ทำแบบ teleport หน่อยแล้วกันนะครับก็คือ ผมจะเซฟจุดจุดหนึ่งเอาไว้นะครับก็คืออาจจะเป็นจุดนี้ แล้วก็ จะเดินไปที่ไหนก็ได้นะแล้วก็ teleport มาที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคงั้นผมก็จะ เพิ่มอีกนิดหนึ่ง ใส่เป็น text box นะครับ text box โอเคก็วาง ก๊อปวางนะครับ รู้สึกว่าการก๊อปวางจะค่อนข้างช้านะ โอเค ประมาณนี้ ผมอาจจะ ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ตั้งชื่อมันนิดนึงนะครับ เวลาไปเขียนโค้ดมันจะได้ไม่งง เป็น txt x นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น txt y นี่ก็เป็น z นะครับ โอเค ทีนี้ก็อาจจะมี button นะครับ button ตัวนี้จะเป็นปุ่ม save นะครับผมจะตั้งชื่อมันนิดนึงแล้วกัน btn save แล้วก็ ชื่อไอตัวนี้นะครับ text ของมันก็จะเปลี่ยนเป็น save นะครับ ก็วางอีกอันนึงเป็นปุ่ม teleport นะครับ teleport ชื่อปุ่มนะครับก็เป็น btn teleport โอเค ทีนี้ผมจะให้ ไอตัว ค่าเนี่ยมันมาแสดงใน text box ด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมสามารถเขียนอย่างนี้ได้หรือเปล่านะ คือเป็น txt x นะครับ text นะครับเท่ากับ list mem ตัวนี้ได้เลย ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูนะ ชึบแบบนี้ แล้วก็แก้ไข offset นะครับ ลองเทสดู ได้หรือเปล่า ดูเหมือนจะ อ๋ออ๋อ ผมลืมแก้ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องเป็น y นะ ตัวนี้ก็จะเป็น z ด้วย โอเค อ่ะ น่าจะได้เนาะ ชื่อแบบนี้ โอเค ได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะต้องประกาศตัวแปรมาเก็บค่าเอ่อ teleport ตัวเดิมมาไว้นะ position ตัวเดิมมาไว้นะ private นะครับ เป็น float x position นะครับ เท่ากับศูนย์ไว้ก่อน อาจจะเอ่อ private โอ้ย private float นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็น private ตัวนี้แกน z นะครับ x y z นะครับ ผมประกาศไว้แบบนี้นะ จากนั้นเมื่อผมกดปุ่ม save นะครับ ปุ่ม save นะ ผมจะให้ไป list ค่าตัวนี้นะครับ มาเก็บไว้ในตัวแปร private นะครับ คือ x นะครับ เท่ากับ จริงๆ ถ้าเขียนให้ดีก็ต้องเป็น this x นะ เท่ากับ pi เออไม่ใช่ list mem ตัวนี้นะครับ แต่ว่าจะไม่ to string นะ เพราะว่ามัน return เป็น float อยู่แล้ว แล้วไอ้ตัวแปรนี้มันเป็น float อยู่แล้วนะครับ ก็ กลับมานะ เป็น y เป็น z นะครับ ก็จะเป็น สองแปด แล้วก็ สองสี่ นะครับ สามสิบ เนาะ ประมาณนี้ เมื่อเซฟแล้วนะครับ อาจจะเอ่อ message box บอกหน่อยก็ได้นะ หรือจะไม่บอกก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูก่อนว่า save position นะครับ save position ลอง test ดูนะครับ ได้ป่ะ save นะครับ ก็จะขึ้น message box นะ แต่ว่าผม ไม่ใส่แล้วกันนะ เพราะว่าผมขี้เกียจกด message box บ่อยๆนะ โอเค ทีนี้ปุ่ม teleport นะครับ ก็จะทำการ ไว้ค่านะครับ ก็จะมาดูใน document นะครับ write memory นะครับ ดูซิว่าเขาเขียนยังไงนะครับ ก็ write memory ได้เลยนะครับ float ก็ใส่ไอ้ตัวนี้เป็น float เนาะ เดี๋ยวก๊อปมาแล้วกันนะ write memory นะ ตัวนี้ต้องเป็น mem นะครับ mem write memory ตามด้วย address นะครับ กลับมา เป็น float นะครับ แล้วก็ตามด้วยค่านะครับ ก็คือ x นะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็น write memory และไอตัวตัว value นะครับ มันจะต้องเป็น string ด้วยนะ ผมงั้นต้องใส่เป็น to string ไปนะครับ โอเคก๊อปมานะครับ ก็จะ offset ของมันก็คือ สองแปด นะครับ สอง c แล้วก็ สามสิบ นะครับ อันนี้ก็เป็น x y แล้วก็ z เหมือนเดิมเนาะ โอเค รันดู โอเคนะครับ ทีนี้ผมจะ save จุด teleport คืออยู่ตรงนี้นะ ชึบ save นะครับ ทีนี้ผมก็จะเดินไปแถวๆนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ teleport นะเห็นไหมผมก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ อืม หรือ หรือผมอยากจะแก้ไขค่าตรงนี้ แล้วผมกดปุ่ม teleport เลยอะไรเงี้ย ทำได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาปรับโค้ดนิดนึงนะ ก็คือ เอ่ออ่านอ่านค่าจาก text box นะครับ ถ้ากดปุ่ม teleport เลยเดี๋ยวนะ อืม งั้น ไม่ได้สิเนาะอืม งั้นผมขอแก้แบบนี้แล้วกัน ก็คือผมจะมีปุ่มมาปุ่มหนึ่งนะครับ เป็นปุ่มที่จะโหลดค่าจากไอตัว x y z ตัวเนี้ยเข้ามาใน text box นะครับ ก่อนเนาะ กลับมาสักหนึ่งปุ่มเนาะ โอเค ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มโหลดนะครับ เป็นปุ่มโหลดค่านะ แล้วก็แก้ไข เป็น btn load นะครับ แล้วก็ไปปรับโค้ดเอ่อ อันนี้เอาเอาออกนะ ตัวเนี้ย เอาออกนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ใส่ใน background worker แล้วนะ เราจะมาใส่โค้ดในปุ่ม btn load แทนนะครับ โอเค แบบนี้ เอ่อสองแปดสอง c สามศูนย์นะครับ เป็น x y z นะ ประมาณนี้ แล้วก็ พอกดปุ่ม save นะครับ ก็จะ ไปอ่านค่าจากตัว text box แทนนะครับ ไปเอาค่าจาก text box มาใช้แทนเนาะ x y แล้วก็ z นะครับ dot text dot เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ C sharp มันแปลง แปลงเป็น float ยังไงนะ เอ่อ case parser อะไรสักอย่าง ผมจำไม่ได้นะ เพราะงั้น Google ดีกว่านะครับ string to float C sharp นะครับ ดูซิว่ามัน convert ยังไงนะ เป็น float path แล้วก็เอา string มาใส่นะครับ โอเค เป็น float path แล้วก็ string ตัวนี้มาใส่ โอเค y แล้วก็ z โอเค เรียบร้อยนะ ถ้าเกิดกดกดปุ่ม save นะครับ ก็จะเอาค่าจาก text box ตัวเนี้ยไปเก็บไว้นะครับ แล้วเมื่อกด teleport นะครับ มันก็จะเอาค่าจากตัวแปร x y z เนี่ยไป teleport นะครับ โอเค test ดูนะอ่ะตอนนี้มันค่านะครับ มันจะไม่ขึ้นใน text box แล้วนะครับ เราต้องกดปุ่มโหลดก่อนนะ สมมุติว่าโหลดนะครับ แล้วก็อยากจะให้มัน teleport ขึ้นไปข้างบนนะครับ สักสิบนะครับ ต้องกด save ก่อนแล้วก็ teleport นะครับ เอ่อโอเค ไปแล้วนะครับ นี่นะฮะ teleport ไปแล้วเนาะ สักสูงสักยี่สิบนะครับ teleport ต้อง save ก่อนนะครับ แล้วก็ teleport เนี่ยเห็นไหมได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ศูนย์แล้วกัน แล้วก็ save แล้วก็ teleport อ่ะประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าผมอยากให้ teleport มาตรงนี้นะครับ ผมก็โหลดก่อนนะครับ แล้วก็ save นะครับ แล้วก็ไปที่อื่น ไปที่ไหนก็ได้นะ แล้วก็ teleport กลับไปนะครับประมาณนี้ เห็นไหมอยู่ที่เดิมละเอ่อก็ในตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ในตอนหน้าเดี๋ยวอาจจะมาปรับปรุงตัวโปรแกรมให้มันดีขึ้นกว่านี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.